ไปที่อุ้มอุ้มอุ้มปั๊ม
โอ้โห
แล้วก็ ลงมา แต่สองแต้มแรกให้การทางแล้วก็จะการเลยครับ บอลที่เจ
กว้างหน่อยจ๊อบกว้างหน่อยจ๊อบ
ไปที่กล้อง กล้อง กล้องไปที่โว โว โวสะบัดมาที่เจเจยิงสามคะแน
ส่งให้ออฟยัง
นไม่ลงรีบาวโดยยี่สามยี่สิบสามจับสองคะแนน
พี่แบงค์ พี่แบงค์ ส่งให้ออฟยัง
รีบาวไม่ได้
ส่งห้องไปจ๊อบ
ไปที่จ๊อบ
จี้เลยจี้
จ๊อบ จ๊อบมาที่ห้าสิบห้า อ่าสิบห้าโดนนุ่มอุ้ม โดนลงครับมาได้ที่เต้ไล่เต้จ่ายมาที่จ๊อบจ๊อบข้าวจ๊อบสองคะแนนเข้าไปไม่ลง
สวยสวยจ๊อบ แรงเยอะนะ แรงเยอะนะ
ปล่อยที่เจฟ มาที่ยี่สาม เจ เจมาที่กล้องกล้องมาที่เจเจมาที่กล้องกล้องยิงสามในทีลูกที่สองเจ้าตัวไม่ลงอีกบอลนะครับจ๊อบ จ๊อบ
ใช่
เต๋
สวย
อ ยิงสามได้ไม่ลงรีบอลโดยทางเจฟ
เลยจ๊อบลงเลยจ๊อบ
เจมาที่กล้อง กล้องมาที่ยี่สามยี่สิบสาม ที่กล้องกล้องยิงสามคะแนน โอ้ โอ้ เอาใส่น้องโชว์ทำงานตั้งแต่ต้นเกมเลยครับอ่าพวกเราเสียใจครับยังไง
แปดสอง สวยโอ้ย
ต่อเลยนี่นะครับดันจึงก็เหลือสาม
สวยสัสสายสวยมาก
ต่อจากที่เจ เจมาที่กล้องมาที่เจ มาที่กล้อง
อย่าปล่อยยิงเยอะพี่
เจ เจวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสามจับสองคะแนน ลงไหมไม่ลงรีบาเลยจอบจอบสปีดแล้ว ใช้ความเร็ว จอบจอบสามคะแนนไม่ลง
เร็วมากเลย
บอลอยู่ทางกล้อง มาที่เจ มาที่กล้องกล้องยี่สามคะแนนลูกที่สามเจ้าตัว ลงไม่ลง
พี่อย่าปล่อยขอลองเยอะดิ
อ่าเพื่อจะทำการเป็นตัวครับ บอลอยู่ทางที่ถูก ถูก
หนูยืนก็ได้ พี่แทง
ถูกไปที่จ๊อบจ๊อบ จ๊อบกับบาดออกแล้วไหมเต้เต้ยิงสามคะแนนไม่ลง
อืม
อีบอลแล้วเป็นการเป็นการเต้สาม เพื่อเวไม่ลง อีบอลเซนเตอร์บอลอยู่ทางของโซชู ไปแล้วครับ No Chill เจยี่สามจำสองคะแนนไม่ลงอยู่บอลโดยจ๊อบ บอลอยู่ทางดี โป่งมาที่เต้เต้ เต้ เลซ้ายไม่ลงหรือบอลโตโตเดือดหรือบอล ดอน ดอน
ไม่อยากถอยไปชิดพิงเสาไง จะได้มีหลัก ขอบคุณค่ะ จะได้มั่นใจว่าไม่บังใครด้วย
อยู่แล้วลงไปครับ
เสียงมันถือดังมาก
บอลอยู่ที่เจ เตะลงครับ No Chill ปล่อยมาเรื่อยๆมาไปแล้วเป็นตัวไก่ที่จ๊อบจ๊อบ จ๊อบมาที่หุ่นโอ้ ทีสาวแดนไม่เลยบาได้อยู่บ้างครับบอลอยู่ทางโดชิวไปแล้วครับกล้องบอลที่กล้อง กล้อง บอลที่กล้อง กล้องยิงสาวแดนโอ้ยดูลง อยู่ไปอยู่เจ อ่าโดนรับไม่ได้ครับบอลที่ภู ไม่ดอนดอนจำสองแดนไม่ลงรีบาวในทางกล้อง บอยเจ วันนี้โบยโบยที่กล้อง กล้องคือหมายที่สามกล้อง กล้อง สี่สาวได้แล้วกล้องไม่ลงครับโดนช็อตคอครับผม เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีในควอเตอร์ที่หนึ่งและตอนนี้แปดต่อห้า
มั่นใจพี่
นี่นิว
บอลอยู่ทางสี่ สี่ สี่บริจอบ จอบจำสองคะแนนเซเลเวไม่ลงเลยบาได้สองหมายเลขเจ ยี่สิบสาม มาได้เจ เจ มาได้กล้อง เจไปยี่สิบสามยี่สิบสามเจมาสิบสี่ เจ เจโดนลวงครับ จากที่เข้าให้ภูมิภูมิ ยิงสาวแดนไม่ลงเลยบาได้เว้ย บอลอยู่ทางยี่สิบสามครับ
ดีดีเออ
ต่อครับต่อ
โอ้โห
ศูนย์สามวินาทีใน quarter ที่หนึ่งไปที่เจ มาที่ภู เจ มาที่กล้อง กล้องมาที่โอโอจำสองคะแนนไม่ลงรีบาวได้หรือเปล่าบอลอยู่ทางจา จามาที่ภู
โอ้เฮีย
โอ้โห โอ้โหแต่ไม่ทำไม นั่งอยู่ตรงนั้น แต่หรือเปล่า บอยดาวซีเตครับ
ถ่ายคอนเสิร์ตหนูก็ยกกล้องตลอด
โอ้ เป็นไรฮะวินาทีครับ
ก็ก็ได้ก็ได้เขาถ่ายก็ก็เอานั้นก็ได้
โอ้โห
แต่เรามีคนดูอยู่หนึ่งคนนะคนนั้นคือใครเฮาหรือเอิร์ธ หรือใคร
หมดเวลาใน quarter ที่หนึ่งครับสกอร์ตอนนี้แปดต่อห้าในเป็นฝ่ายครับ
เธอเปิดเผยตัวตนมาเดี๋ยวนี้นะ
สวิงบอลกว้างอ่ะพอ พอบอลมันไม่สวิงอ่ะมันเล่นในไม่ได้ใช่ป่ะบอลไม่สวิงโซนเขาไม่โซนเขาไม่แตกแล้วคุณก็ยัดในไม่ได้อ่ะ เออคุณสวิงบอลซ้ายขวาหน่อยให้โซนเขาห่างออกมา
มั่นใจพี่มั่นใจมั่นใจ
ไม่บาสเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยใช่ป่ะบาสเขาก็ไม่มีอะไรเลย เขาไปยิงลงให้แหละ
เขาจะเล่นบนเรียกผม
ถ้ามึง
มัน
ปิดนะเป็นไลน์ TikTok ต่อแล้วนะ เพราะว่ามีลิงก์ของ Little Farm พี่แทงพี่แทงส่งลิงก์ Little Farm ไม่นะ <laughs> ไม่แต่ว่าก็มันจะชัดกว่าไง
รอรอครับ